ติดไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ ติด อันนี้ไม่ใช่ของเรานะของลูกค้านะครับซื้อไว้แล้วก็ติดไฟฟ้าตัวนี้L.R.Baggs Anthem อ่านว่า Anthem หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ตัวนี้แพงนะครับก็ขอบคุณที่ให้เกียรติกีตาร์ตัวนี้นะครับเลือกใส่กับ EQ แพงๆนะตัวนี้แพงนะจะอยู่ที่ประมาณไม่ประมาณหรอกตัวนี้ 8,500 นะครับรวมติดตั้ง อีกแค่เนี่ยโหดู พี่เล็กแกก็ใช้ตัวนี้แหละนะครับผมก็ติดไปให้แก1 2 2ตัวติดตัวเมเปิลด้วยนะครับแล้วก็ติด M07 ด้วยลูกค้าก็น่าจะติดตามหรือเปล่าผมนะ ก็ขอบคุณ <laughs> พี่เล็กป้ายยานะน่าจะติดตามแต่ว่าตัวนี้มันเด็ดจริงนะดูเสียงมันเด็ด แล้วผสมไม้นี่ ไม้ก็โคตรชัดเลยอ่ะเดี๋ยว ไม่เอาไม่เคาะมากนะครับกีตาร์ลูกค้าเกรงใจนะ โอ้โหเสียงโอ้โห ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวส่งงานแล้ว <laughs> กีตาร์เขานะเดี๋ยวฝากของก่อนดีกว่าขายของก่อน อันนี้จะเป็นตัวเดี๋ยว อันนี้จะเป็นกีตาร์โมดนะครับ M-MP all solid maple นะอันนี้จะเป็นลายธรรมดาเป็นลาย frame ธรรมดานะครับก็จะมีลายเป็น quilt maple ก็ไอเนี่ยมันจะอยู่ที่ 17,500 ถ้าเป็น quilt มันจะอยู่ 28,000 นะครับตอนนี้ ก็ pre-order ก็เยอะแล้วมีหลายคนแล้วเยอะเยอะแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังได้อยู่เพราะว่า รอบนี้ผมตั้งใจว่าจะไม่เพิ่มผมสั่งไปเลยทีเดียวผลิตทีเดียวแล้วก็จะไม่เพิ่มถ้ามีออเดอร์มาผมก็จะไม่เพิ่มการผลิตนะครับแค่ไหนก็เต็มแค่นั้นแหละผมเอาแค่นั้นพอเพราะไม่งั้นมันจะยืดยาดล่าช้าไปเหมือนโคอาอีกนะครับผมก็โดนลูกค้าบ่น โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวนี้ก็เป็นทรง OM เป็นลายธรรมดาไฟสว่างจริงเฟรมมันสวยนะแต่ว่าไฟมันสว่างมองไม่ออกนะโอเค อันนี้เสียงสดนะให้ฟังเสียงสดดีกว่า นี่โชว์ของก่อนพอดีของตัวเองก็ไม่มีเหลือจะเล่นเลยแต่ว่าที่ร้านมีให้ลองนะที่ร้านมีตัวลองที่ร้านมีตัวลองแล้วก็ ใครอยากจะรู้เฮ้ยอารมณ์มันเป็นไงเนาะแล้วฉันอยากลองก่อนเว้ยอะไรเงี้ยก็มาลองก่อนแล้วค่อยจองก็ได้ไม่เป็นไรนะฮะ ตัวนี้จัดเต็มผมบอกให้ลูกค้าคนนี้ก็เปลี่ยน ที่ผ่านมาเมเปิลก็เจาะ LR Baggs เยอะนะครับก็พอดีอันนี้มันเป็นตัวสุดท้ายที่ลูกค้าเขาจ่ายค่ากีตาร์แล้วแต่ว่าค่าไฟฟ้ายังไม่ได้แจ้งยอดเขาเลยแอบมาเล่นก่อนนะเดี๋ยวเขารู้ตัวว่ากีตาร์เขา ก็ ไม่ได้ทำคลิปก็ทำสักคลิปหนึ่งแล้วกันจริงๆจริงๆติดตอนติดให้พี่เล็กอะลืมนะลืมเอากีตาร์แกมาขยี้นะก็เอามาเล่นแต่ว่าก็ไม่เป็นไรมีคิวเจาะอยู่ก็เอาตัวนี้แล้วกันนะครับของลูกค้าแล้วกันผมเล่นเบาๆนะ <laughs> ไม่ได้เคาะแรงเลยนะครับก็ ขอเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับหนึ่งตัวผมไม่เหลือตัวเองไว้เล่นเลย มันแพงด้วยแหละบางผมก็ไม่อยากจะยึดไว้นะครับแต่ว่าตัวรองอ่ะมีพอเวลาตัวรองเล่นจนช้ำเสร็จแล้วจนมันเน่าแล้วลองไปเลยหลายๆมือเอาเลยลองเลยนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวพอล็อตใหม่เข้ามาตัวนี้ผมก็ขายทิ้งไปนะครับหรือว่าอาจจะเอาตัวนี้เอาไว้ลองตลอดก็ได้ตัวรองมีโอเคแค่นี้แหละไปแล้วโม้ไปโม้เยอะ